โลกนี้ยินดีกับเด็กที่ตายจากไปก่อนคนมันเชิดชูความเยาว์วัยการแก่ตายจึงเป็นเรื่องชั่วร้ายเด็กและเยาวชนตอนนี้มีสถานะสูงกว่าผู้ใหญ่แถมห้ามนอนเยอะนะเดี๋ยวมันจะโตไวเอาของผู้หญิงเนี่ยมันเย็นกว่าที่คิดอีกนะถ้าไม่ติดว่าไอคนที่นั่งมันถือมีดนะสิใจเย็นๆก่อนทำไมอ่ะเมื่อเช้าเรายังทักกันความสัมพันธ์ฐานะตัวแทนห้องก็ไปได้สวยเขาที่รอดพอเพื่อนเข้ามาพอดีฟุยุมุระเนี่ยต้องชอบกูแน่ๆเลยว่ะเท่าที่สังเกตสีหน้าเธอไม่เปลี่ยนเลยแต่แม่นี่ยังไงก็เป็นผู้หญิงขี้อายแหละที่บอกว่าจะฆ่าเราให้ได้ในวันนี้ก็คงประมาณว่ามึงเพ้อแล้ว
ทุก เด็ก แถ ก้น ความ เขา ดี
Sanda คิดอย่างนี้อายุจะหดเอานะแถมพระเอกตอนนี้ยังอยู่ในโลกที่ลมหนาวหายไปคนรุ่นใหม่จึงไม่รู้จักฤดูหนาวหรือหิมะวันคริสต์มาสหรือโลกสี่ฤดูจึงกลายเป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์แต่ใน ยี่สิบห้า ธันวาวันธรรมดาวันนี้หิมะมันได้ตกลงมาทุกคนมองไปรอบตัวด้วยความตื่นเต้นแต่พระเอกดันเจ็บหน้าอกและล้มลงหลังเลิกเรียนเขาอยู่กับฟูยุมุระสองคนอีกครั้งขอร้องอย่างหนึ่งสิขอยางลบนายได้ไหมในตอนที่เขากำลังจะหยิบให้ทำไมถึงยังดีกับฉันล่ะก็ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอกหรือเพราะนายเป็นทายาทของซานตาคลอสใช่ปะนั่นมันก็แค่ตำนานนะแต่ทันทีที่วางยางลบบนมือเขากลับเจ็บหน้าอกอีกครั้งหนึ่งเท่านี้เงื่อนไขก็เกือบครบแล้วล่ะนายใจดีกับฉันที่เป็นเด็กแม้จะโดนขู่ไม่ปฏิเสธคำขอร้องของฉันแถมนายยังไม่ยอมสวมเสื้อวอร์มสีแดงอีกด้วยใหญ่นี้ที่ทำแบบนี้เพราะเพื่อนของนางนั้นทุกคนบอกว่าตายไปแล้วแต่แค่หาไม่เจอหกเดือนมันไม่ได้แปลว่าตายสักหน่อยจนนางสืบรู้ความลับของพระเอกจึงพยายามจะปลุกคำสาปในตัวเขาพระเอกที่ไม่ยอมสวมเสื้อและปฏิเสธหยาบๆจึงโดนยายนี่แทงเข้าจริงๆเลือดได้อาบไปทั่วยูนิฟอร์มสีขาวเธอก็กังวลใจว่าเขาจะไม่ฝืนทำให้แปลงร่างขึ้นมาจะตายจริงๆนะทำไมล่ะ
メリークリスマス。
メリークリスマス。サンタクロース。
ผลงานของผู้แต่งเดียวกับบีสตาร์และได้ไซแอนซารุสตูเดียวกับที่ทำดาดาดารับประกันความพีคกับ Sanda ตามได้ที่ Prime Video ตอนนี้เลย